ลูกช้างป่าข้าวต้มอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทีมสัตวแพทย์เร่งฟื้นฟูสุขภาพให้แข็งแรง ทีมสัตวแพทย์ผู้ดูแลลูกช้างป่าพลัดหลงข้าวต้ม เผยสัญญาณที่ดีในการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะความพยายามในการพยุงตัวยืนขึ้นได้เอง ซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่การกลับมามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงสัตวแพทย์หญิงณัฐนนท์ ปานเพ็ชร นายสัตวแพทย์ชำนาญการหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่า บึงฉวากและศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากได้รายงานความคืบหน้า อาการของลูกช้างป่าข้าวต้ม ว่าสามารถกินนมและน้ำได้ตามปกติ การขับถ่ายอยู่ในเกณฑ์ดี แพทย์ยังคงให้เชื้อจุลินทรีย์และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยปรับสมดุลสำหรับแผลบริเวณสะดือแห้งดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่บริเวณอวัยวะเพศยังคงมีเนื้อตายอยู่บ้าง แต่ปริมาณหนองลดลงอย่างมาก ส่วนเล็บก็มีปริมาณหนองลดลงเช่นกัน นอกจากนี้แผลถลอกตามลำตัวหลายจุด มีการฟื้นฟูที่ดี แสดงให้เห็นถึงกระบวนการเยียวยาของร่างกายที่ตอบสนองได้ดีข้าวต้มแสดงให้เห็นถึงกำลังในการถีบตัวลุกขึ้นยืนได้เอง โดยมีทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่คอยช่วยพยุง และทำกายภาพบำบัดอย่างใกล้ชิด ซึ่งรวมถึงการจับข้อเท้ายืดเหยียด การใช้เครื่องอัลตราซาวด์บำบัดและเครื่อง PMS อย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญคือมีการฝึกยืนโดยใช้อุปกรณ์ช่วยพยุง และการใส่เฝือกเข้ารูปที่ขาระหว่างวัน สลับกับการพักขา ผลการฝึกพบว่าลูกช้างป่าสามารถพยุงตัวได้ดี ในระหว่างการใช้อุปกรณ์ช่วยพยุงการตรวจสุขภาพผลระดับน้ำตาลในเลือดพบว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ส่วนผลการตรวจเลือดที่ส่งไปตรวจเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาพบว่าค่าตับอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ค่าไตสูงขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามค่าเม็ดเลือดแดงแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวที่ดีขึ้นกว่าเดิม และค่าการสลายกล้ามเนื้อยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกติ ซึ่งการฟื้นตัวของข้าวต้มถือว่าเป็นข่าวดีและเป็นกำลังใจสำคัญให้กับทีมงานผู้ทุ่มเททุกคน